วันหยุดจากการทำงานสิถอดชุดราชการหันหน้า ลงทงให้คนบ่รอดอกเด้อแม่นวลอานงสิพาน้องลงทง ลุยงานเกษตรน้ำกัน
สวัสดีตอนเช้าวันหยุดครับ อยู่นะครับ ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ เกษตรวันหยุดภานุ วันนี้ก็จะพามาดูบ่ออนุบาล ลูกหอยเชอรี่สีทองนะครับ ที่ฟาร์มเรากำลัง ขุนไว้นะครับ แล้วก็ รอทำการตลาดต่อไปนะครับ บ่อนี้จะเป็นบ่อ อนุบาลหอยเชอรี่สีทองทั้งหมดนะครับ เป็นลูกหอยเชอรี่สีทอง ทำแบบระบบน้ำวนนะครับ เป็นระบบน้ำวน เป็นบ่อ ลูกหอยเชอรี่สีทองทั้งหมดนะครับ เป็นฟาร์ม บ่ออนุบาลนะครับ บ่ออนุบาล พาชมนะครับ ก็มีหลายไซส์นะฮะ หลายไซส์ ทำ เป็นระบบน้ำ ระบบน้ำ ให้หอยได้ยินเสียงน้ำแล้วก็สดชื่นนะครับ เร่งโตนะครับ ส่วนบ่อนี้ก็จะเป็นบ่อ บ่อขุนขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งนะครับ กำลังโตแล้วนะครับ บ่อนี้ก็จะอยู่ประมาณ สองเดือนนะครับ บ่อสองเดือน เป็นระบบน้ำวนนะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนหอยเชอรี่สีทองอายุ สองเดือนนะครับ เป็นรุ่นเราก็จะคัดไซส์ขึ้นมานะครับ คัดไซส์ขึ้นมา เป็น หัวสีขาวทั้งหมดนะครับ หัวทองนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็พาชม บ่ออนุบาลหอยเชอรี่สีทองนะครับ ก็ติดตามชมดูอีกตอนต่อไปนะครับ ว่าหอยเราจะออกสู่ตลาดช่วงไหนนะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันเช่นเคยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ